เงินต้นทอง หิวข้าวแล้วบ่ ต้นเงิน ต้นทอง เด้หมูป่าเด้อจ้ะ มาเบิ่งหมูป่า บรรยากาศหมูป่า หมูป่า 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 เพิ่นหิวข้าวแล้ว เพิ่นก็สิย่างมาเนาะ ย่างมาหาคนเด้ อย่างน่ารักเลย น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย ต้นเงินต้นทอง เออ หมาจะไล่ ฮึ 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 หมาอูบ เพิ่นก็จะไล่ เพิ่นก็จะมา หน้าเพิ่นก็จะมารดผักก่อน รออาหาร คนบ่ทันได้เอาอาหารมาแม่นบ่ เจ้าของเพิ่นบ่ทันเอามาให้ คุณแม่ปองยังไม่เอาอาหารมาให้หมู ก็จะมีหมาน้อยตัวนี้เฝ้าบ้าน แล้วก็เฝ้าคอกหมู มาแล้ว มาแล้ว เฮ้อ ดีใจ ดีใจแล่นรับแม่แล้ว หมูน้อย มาแล้ว มาแล้ว หมูป่ามาแล้ว คุณแม่มา เพิ่นก็จะแล่นบึ้ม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 ไปเลย รออาหาร รถอาหารมา
แลมโบ้จะไปไหนเขา
มีหมาน้อยเนาะ แลมโบ้ แลมโบ้ เจ้าของฟาร์ม คุณกฤษดาโชคเด้อค่ะนี่ เจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงหมู เจ้าถอดและบ่
ถอดแล้วนี่
แต่มาเบิ่ง มาเบิ่ง อันบ่เจ้าของแต่ว่าตกเบ็ดเอาเอง สุดยอด <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมกับปลาดุกตบเบ็ดเอา
เออ
แม่นมันติง มันติง นี่ลุงมาตบเบ็ด
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
น่า มาตกเบ็ด ตกเบ็ด
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดไว้
ถืกปลายัง
จักเบิ่งแน่ โอ้โอ
ปลาดุก
โอ้ ปลาดุก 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 ได้ปลาดุกหนึ่งตัว อาหารแลงเรา <laughs> อยู่นี่แหละ เป็นวิวธรรมชาติในกระใส่เบ็ดไว้ได้พี่น้องดี สุดยอด อยู่แบบเราก็สนุกสนานไปด้วย มีความสุขเฮฮาไปนำเนาะ สุขกายสบายใจ มายามเบ็ด มายามเบ็ด ความสุขของเรา ตบเบ็ด ตบเบ็ด
ปลา
ปลาบ่อน
พุ่น มันคือติงอยู่ซื่อนั่น
ปลาบ่อน อ๋อ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
หลังพุ่นคือ
เดี๋ยวมาเบิ่งมันปลาบ่อน ปลาบ่อน
บ่อนซื่อๆ บ่
ปลาบ่อนซื่อ
เบ็ดบ่เป็นหยังบ่
เบ็ดบ่ทันได้ติงคิง หรือว่าเพิ่นซิดเบ็ด บ้านอีสานเรียกว่าซิดเบ็ดหมดแล้ว มาเสียบใหม่แล้ว เสียบใหม่แล้ว เสียบใหม่แล้ว วิวตกเบ็ด ตกเบ็ดบ่อเจ้าของเนาะ ตกเบ็ดบ่อเจ้าของ มีความสุขเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่บ้าน ตามธรรมชาติอยู่แบบสบายใจ ชิลๆ โอ้ปลาบอนปลาบอน ปลาบอนตุ้มตำตุ้มตำ มีปลานิลปลาทับทิมปลาดุก แล้วก็ปลาต่างๆ ปลาบ้านเราแบบธรรมชาติ ปลาบอนบูใบบูใบอยู่ พื้นดินก็จะมีต้นกระดุม กระดุมทองเนาะ น่ารักน่ารักดอกไม้สดชื่น พอมาถึงต้นหยังล่ะนี่ ธรรมชาติ ต้นบักสีดาฮะ สีดาจิมจู ฝรั่งจิมจู ดอกยางงาม สดชื่นสดชื่น ดอกกำลังจุบุบจิบิบ รอเจ้าของอย่างเดียวเด้ รู้จักความคัก พี่สาวสมปองด้วยจ้ะ <laughs> ก็ใส่น้ำเนาะ ใส่อาหาร ใส่ข้าวต้ม ใส่ลำอ่อน สุดยอด ตักน้ำใส่จักหน่อย มีกากน้ำตาลก็ใส่ อาหารสัตว์ก็ใส่ โอ้ย ไก่ตัวนั้นก็น่ารักขึ้นเรื่องหลัง หมูหน่อยเสยหมูใหญ่ได้นั่น หมูแม่พันธุ์ หมูพ่อพันธุ์ ตอดกันตบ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  ตอบกินเหา ตอบกินเหา ตอบกินตัวหยังมู่นั่น เออย่างน่ารักว่ะ คือน่ารักจังเลยเลย จ้าบ่ยอมลงพร้อมเด้ <laughs> ยังน่ารัก เอาเขาไปใส่กับไปนะโอ้ยเนาะ สนุกสนาน เพิ่นก็สิฮ้อนแน่นะช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาว ผิวเพิ่นก็จะแห้งเนาะ ผิวแห้งเพิ่นบ่ดื้อเด้ เพิ่นบ่ดื้อเด้ อยู่กับเจ้าของเพิ่นรู้ความ อาหารสัตว์กับต้นกล้วยกับลำอ่อน กับอาหารตามบ้านเรามีข้าวต้ม เทลงไปในคอก เทลงไปด้วยความรวดเร็ว เทบัว เทลงไป
ฉันบ่ใส่บุญเหยียบตีนคนเลยเจ็บยัง
เออ เล็บเด้ หมูน้อย หมูน้อยก็กินคือกัน หมูน้อยสิบ่15วันแล้วนี่ น่ารักจังเลย ปั้ว ปั้ว ถ้าบ่แม่นเจ้าของก็บ่ไปใกล้เพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นก็จะหวง เพิ่นหวงอาหารเพิ่นเด้ ตัวใหญ่ตัวน้อยเลี้ยงนำกันเลย เดี๋ยวก็จะเอาตัวน้อยเข้าไปในคอกเพิ่น เพิ่นก็สิแล่นเข้าไปเอง เพราะว่าตัวใหญ่กินเบิด เพิ่นก็จะไปอัดคอกน้อยไว้ต่างหาก แม่พันธุ์ก็จะอยู่ในคอก ปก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  ดูดกินน้ำ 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 <laughs>
แล้วก็ดีอย่างนั้นเลย
หมูป่า หมูป่าชีวภาพ
เดี๋ยวสิมันตัวนี้มันท้อง
ติ ตัวนี้ท้อง เอาตัวบ่ท้องก็มากินนำกันอีกคือเก่า โอ้ ตัวนี้ท้องอีหลี ท้องบักใหญ่หนึ่ง ตัวท้องบักใหญ่เลยนี่ ตัวท้องมาเริ่มเลย
เอามาใหม่ตัวนี้
เอาหัวอาหารใส่ดินเลย เอาได้โปรตีนพร้อม โอ้โอ ตัวนี้ก็ท้องมานี่ ป๊าด ตัวท้องหลายคราวเดียว
เอา
หมูท้องแค่2เดือนเด้พี่น้อง 4 เดือนอยู่บ่
3 เดือน
3เดือนบ่ 90วันเนาะ
3 เดือน 13 มื้อ 14 มื้อ
3เดือนกับ 14 วัน
114 วันเนี่ย 113 วันน่ะ
โอ้ 113วัน โอ้ นับวันเลย ว่าเพิ่นผสมนับวันเลย
แต่ว่านมมันตึงอยู่เด้เนาะ กับบ่เอาให้สิสีได้ล่ะแต่ว่าหาห้างมื้อนี้ก็กินต่อ
เออ ฮะ
มื้อนี้ก็เป่ามื้อนี้เห็นมันบ่เขาบ่
เออ ต้องยืนเฝ้ามันตัวใหญ่ ติดยืนเฝ้าเพิ่น ตัวใหญ่ๆจั่งบ่มาใกล้ ตัวน้อยๆจั่งได้กิน <laughs> เจ้าของฟาร์มพี่สมปองสับโคเด้อ เลี้ยงอย่างดีเลย สร้างรายได้พิเศษ
หมูป่าบ่หายเด้หมูป่าบ่หาย
ฮะฮะ หมูป่าบ่หายซะติ คนมาเบิ่งแหน่ล่ะ มาบ่ได้เด้ยามกลางคืนนี่
นอกจากเจ้าของมันสิ
แม่น แต่มาเพิ่นยังหาใส่เฉยเดะ คำว่าหมูแล้วก็ป่านะ หมูป่า ฮ้ายกว่าหมา เพราะว่าเพิ่นกัดสุนัขเนาะ เพิ่นกัดสุนัขเดะ คนมาถ้าแปลกๆ
โอ้เจ้าของก็บ่เป็นหยังล่ะเนาะ
กลิ่นแปลกๆเพิ่นก็จะ งับขาเลยเดะนี่นะ
ของก็เป็นหยัง
แต่กี้ก็เคยเลี้ยงไงเอามาให้พี่สาวเลี้ยง เพิ่นเอาไปให้เลี้ยง ผลัดกันไปกันมาสู้บ่ไหวพี่น้อง ให้พี่สาวเลี้ยงดีกว่า อาชีพเสริมตัดเสื้อผ้าชุดสวยงามชุดไหมก็มาเด้อจ้ะ พิกัดบ้านไผ่เงิน เลี้ยงหมูพร้อม งับ อยู่แบบสบายใจ เลี้ยงหมูไป ก็ปล่อยตามอิสระเลย โอ้ ตรงนี้เพิ่นจนว่าอันโอ่งแตกก็เอามาเฮ็ดให้มันกินคือกัน แต่ว่าก็เอากะละมังดีกว่า โอ้ นี่มีหม้องให้น้ำเพิ่นพร้อม ตอนกลางวันเพิ่นก็สิมีบวก มีบ่อน้ำ ให้เพิ่นไปดูดดิน นอนดินตามธรรมชาติ สบายสบายหมูป่า มีเลี้ยงไก่พร้อม ไก่บ้าน หลายสายพันธุ์ ให้อาหารเพิ่มโปรตีนให้เขานำ
แต่บำรุงมันก็มันท้องออก
บำรุง น้ำนม อาหารชนิดน้ำนมเป็นอาหารสัตว์เนาะ เอาบ่กล้าเข้ามาก็มีเนาะ ท้องบักอย่างใหญ่ ท้องใหญ่มาก ใกล้ออกแล้ว ใกล้จะคลอดแล้ว ลอยกระทงก็สิบ่ออกแล้วบ่นี่ ท้องใหญ่แรง
ฮะ ท้องมันใหญ่นะ
สิบ่ออก ท้องลงแล้ว กลมบอกเลย
กินมันก็ใหญ่เลย
โอ้ ลอยกระทงออกใส่ลอยกระทงเนาะ โอ้ อ๋อ นี่โตของข่อยต้นทองนี่ ต้นทองต้นเงิน ของข่อยจะเป็นขนสีทองทองเลย แต่เลี้ยงมาก็สิอายุ จักรุ่นรุ่นหลายหลายรุ่นก็สิครบปีแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายรุ่นแล้ว เพราะว่า3 เดือนหรือ113 วัน 113 วันก็คลอด ติดสัตว์ปั๊บก็นับไปเลย 113 วัน ก็จะได้หมูน้อย อูดอูดอูดน่ารักน่ารัก ออกมาเนาะ โอ้ ตัวนี้ ตัวใหญ่พอพันธุ์เนาะ พอพันธุ์มา โอ้ ผุนผุนแม่พันธุ์อยู่ในผุนก็มีพี่น้อง บัวผันบ่กล้าไป มันก็ดูดกินน้ำเนาะ <laughs> ตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก ปล่อยพื้นที่โล่งเลย มีความสุขจ้า อยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันเลย เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ธรรมชาติแบบบ้านๆจ้ะ สร้างความสุขให้กับครอบครัวนะคะ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ กับสัตว์เลี้ยงหมูป่า ตอนแรกก็เลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง งัวราคาลงแล้วก็แดดร้อนบ่ไหวก็เลยเอาออก ก็เลยให้มีการก็เลยทำการเลี้ยงหมู พี่สาวก็จะตัดผ้าด้วย พี่สาวสมปองนะคะ เช้ามาก็มาให้อาหาร เย็นมาก็ให้อาหาร ตอนเที่ยงก็มีผักมีหญ้ามา แล้วก็มาอาบน้ำให้เพิ่นบ้าง มีเศษอาหารหลงเหลือก็เก็บมาให้ค่ะ ตัวนี้เป็นไหนนี่ เป็นพ่อพันธุ์ นี่พ่อพันธุ์ ตัวนั้นเป็นลายคือจั่งหมีแพนด้าเลย มีขาวดำ แม่พันธุ์ใหญ่ ลูกหมูน้อยน่ารักน่ารัก ราคากันเองพี่น้องคุยกันได้เด้อ มีบุญมีงานก็มาเอาไป สร้างรายได้ได้เลยค่ะ น่ารักจังเลย อร่อยวะ แซ่บวะ แซ่บวะ แซ่บจังเลย แซ่บจังเลย ไก่ก็น่ารัก ไก่พันธุ์ดำ พันธุ์ญี่ปุ่นพะนะ ไก่ดำ ไก่สีขาวแต่เนื้อสีดำพะนะเพิ่นว่า ไก่นี่ ไก่ไทยแลนด์ เอ้ย ไก่พันธุ์ญี่ปุ่นแต่เลี้ยงที่ไทยแลนด์เพิ่นว่า <laughs> มาเบิ่งหมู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  หมูป่าขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่มาส่งกำลังใจให้มาชมคอกหมูป่า เลี้ยงแบบชีวภาพ อ๋อ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ตัวนี้ พวงนมใหญ่ๆ พ่อแม่นพ่อพันธุ์ เป็นแม่พันธุ์ แม่พันธุ์หลายตัว ก็จะท้องหลายตัวอยู่พี่น้อง ต้นกล้วยก็จะเอามาวางไว้ให้เพิ่นเลย แต่ก็สับสับให้เพิ่นได้ดูดกินน้ำมันนำ จ๊ะเอ๋ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ น่ารักจังเลย บ๊ายบายเด้อจ้ะ
หมูเขาติ
หมูเขามากิน
สี่ตัวโดดเขาได้สิ
เพิ่นโตใหญ่เด้
โดด บัดไล่โดดออกหั่น บึ้มบัมบัม ตัวน้อยก็โดด
เพิ่นรู้จักความเด้ พาโดดแล้วก็โดด
ตัวน้อย
ก็หดผัก พี่น้อง หดตะไคร้ผักบุ้ง หมูออกมากินเบิดล่ะ อยู่วิวแบบนี้ ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮา ตักน้ำหดผัก วิวบ้านๆ บ๊ายบาย